สวัสดีค่ะทุกๆ ท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ แอดก็มีคำเตือนก่อนเนาะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ การลงทุนคือความเสี่ยงนะคะ พี่น้องจ๋า รับชมอย่างมีสตินะคะ สำหรับงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมานะคะ ก็ตัวเจาะหลุดไปนะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะคะ แนวทาง 6 ตัวนะคะ ออก 667 612 นะคะ ก็เข้าแค่ในตารางนะคะ ให้กันเบิ้ล 55 44 11 ออก 66 นะคะ ทาง สปป.ลาวเนาะ สำหรับชุดเจาะนะคะ แอดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะคะ วันนี้หลุดนะคะ เข้าในตารางนะคะ พี่น้องจ๋า 612 นะคะ จับตัวผิด 612 นะคะ พี่น้องจ๋า แอดจับตัวผิดมานะคะ ถ้าจับตัวถูกก็ถูกเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะคะ เราไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ ถ้าชอบค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ไปดูนะคะของวันที่ 18 เลยนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 18 กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในตารางนะคะ แอดให้ 0 นะคะ 4 6 8 1 7 นะคะ จับตาดูให้ดีนะคะ สำหรับเลขในตารางนะคะ ตัวเจาะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นแอดให้เด่น 4 เด่น 1 และเด่น 6 6 กับ 1 จะมาอีกไหม แต่ว่าคำนวณมาได้แบบนี้ก็ต้องลงแบบนี้ให้นะคะ วิ่งรูดที่ 4 และ 6 นะคะ เน้นรูดนะคะ ถ้าชอบค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็จับในตารางได้นะคะ ตัวเจาะนะคะก็ 40 41 นะคะ 46 47 10 13 16 และ 17 นะคะ ชุดกันแอดให้กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลนะคะ พี่น้องจ๋า จับวินในตารางนะคะ 44 66 ในตารางนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ มาดูตัวที่แอดเน้นให้นะคะ แอดชอบนะคะ 41 นะคะ 41 46 47 ก็นิดนึงเนาะ 10 16 นะคะพี่น้อง การเบิ้ลก็มีแค่ 2 คู่ 44 กับ 66 นะคะ ให้เน้นรูดที่ 4 และ 6 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ นะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ